คุณมาดามคะตัวนี้ก็สวยนะคะเป็นเข้ามาใหม่เลยค่ะ ใช่ตัวนี้ลายใส่ summer สุด ตัวนี้สวยมากถ้าหากชอบเป็นแบบนี้แต่ถ้าหากไม่ชอบสีลายๆแบบนี้ก็คือจะมีอีกแบบหนึ่งค่ะเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไหมคะตัวนี้เข้ามาใหม่เลยค่ะถ้าหากคุณมาดามไม่ชอบสีนี้นะคะเราก็จะมีสีนี้เหมือนกันตัวนี้ใส่สบายเลยค่ะ
คุณคะ ฉันเอาตัวนี้ละค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญคิดเงินทางนี้เลยนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ คุณคะ คุณเห็นเข็มขัดทองฉันไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
เอ๊ะ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะคะ ว่ามีหุ่นยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่มีนะคะ
มีสิคะ ฉันจำได้
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะทางร้านมีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เฮ้ย มีหุ่นจริงๆด้วยค่ะแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วคะ
เห็นไหมฉันบอกคุณแล้วอะแถมยังขโมยทองฉันไปอีก
มึงสมควรโดนแบบนี้แล้วอีเจ๊
เฮ้ยหยุดนะไอ้หัวขโมย เร็วเร็วสิ ไป ได้หัวขโมย
เกิดอะไรขึ้นครับคุณวิ่งหนีอะไรเนี่ย
คุณเจ้าหน้าที่คะจับมันเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันขโมยทองฉันค่ะ
ไหนอะไหนหลักฐาน เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงหลักฐาน
แต่มันไม่ใช่ทองของคุณนะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ทองปลอมค่ะทองปลอมใส่หลอกๆผีไม่หลอกแต่เราหลอกค่ะ
เหมือนทองจริงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่มันทองจริงนี่แม่ค้ามันไม่รู้หรอวะว่านี่ทองจริง เข็มขัดเนี่ยเท่าไหร่อะคะ
200จ้ะถูกมากเลยนะ
โถนี่แม่ค้าโง่ขายทองปลอมจะไม่รู้เลยเหรอว่าเนี่ยทองจริง
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมอะจะเอาทองไปคืนแม่ค้าเขา มานี่ เอาเจ๊เชิญไปโรงพักกับผมด้วยครับ
ไม่คิดเลยนะคะว่าป้าจะเป็นคนแบบเนี้ย คนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจเลยค่ะ
ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ